ฟังให้ดีนะครับ สายตึงคายนะปลานะมันคาย ไหลแล้วครับ สายไหลแล้วครับ ไหลแล้วครับ ครับนะหมายก็เป็น หมายคลองนะครับนะ คลองรังสิตนะครับ นี่เส้นรังสิตนครนายกนะครับผมนะก็เป็นคลองธรรมชาตินะครับ แต่ตอนนี้คือปลาบอกเลยครับเขี้ยวจัดนะครับเขี้ยวมากๆนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ปลานะครับปลาเขี้ยวมันกินกันยังไงนะ EP นี้อาจจะเป็น EP ที่2นะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันครับผมนะฮะ ตามไปดูกันครับ เอาละครับตึงแล้วครับ ไปแล้วครับ ปลาเขี้ยวจริงๆเขี้ยวจัดๆเลยนะครับผม ยังเล่นอยู่นะฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สายไหลแล้วครับ ไหลแล้วครับ โดนครับ เอาแล้วครับ ไฟสั่นบิ๊กฟิตเอาอีกแล้วครับ โอ้ย ใบสั่นบิ๊กฟิตเอาแล้ว เอาแล้วครับ ลอกติก้านะครับผม โดนแล้วครับ หวานเจี๊ยบครับ โอ้โห ไซส์สวยครับผม โอ้โห ไซส์สวยครับ โอ้โห คันเบ็ดนี่สู้มันดีครับผม เบ็ดกำลังมันนะครับ โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวย ไซส์สวยครับนะครับมาครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม เสียวขาดนะครับเนี่ย อ้าว ปลาเขี้ยวนะครับ ส่งสายเนียนๆนะครับนะ ส่งสายเนียนๆ หมดแรงแล้วนะครับผม หมดแรงแล้วนะครับ เป็นไงล่ะครับ ใสสวยครับนะ จัด วู้ฮู้ ใสสวยครับ หัวเชื้อลุงเจียวนะครับผม โดนอีกแล้วครับนี่ รอกติก้านะครับคันไบสันบิ๊กฟิตนะครับผม สุดจัดประหลัดบอกนะฮะ ที่สำคัญนะครับ หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อลุงเจียวนะครับผม ใสสวยครับนะใสสวยโอ้โห นี่ครับ นี่ สุดยอด นี่เคี่ยวแค่ไหนก็ไม่เหลือนะครับ นี่ ครับสุดยอดนะครับหัวเชื้อลุงเจียวนะครับนี่มีตัวเป็นโดนนะครับผม เห็นไหมเมื่อกี้นะถ้าใครดูคลิปนะครับก็จะเห็นนะครับว่าปลากินโคตรระแวงเลยนะครับนะฮะนะ สุดยอดนะครับอย่าลืม ดูสายดีๆนะครับผมนะถ้าปลาเล่นก็ปล่อยให้มัน หย่อนสายเอาไว้เลยนะครับผมนะอย่าไปตึงนะครับ สุดยอดครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับนะ เห็นไหมครับนะ ก็ปลาที่มันเคี่ยวนะครับ พยายามดูเบ็ดดีๆดูสายดีๆนะครับผมสายตึงคายสายตึงคายนะครับนะฟังให้ดีนะครับสายตึงคายนะปลานะมันคาย <laughs> นะครับผมดูสายให้ดีๆนะครับแล้วก็หย่อนสายให้ทันนะครับนะถึงจะมีโอกาสได้ตัวนะครับถ้าไม่งั้น ก็ไม่ได้นะครับผมนะ ก็ไม่ได้ตัวนะครับนะ ถ้าเรา นะครับส่งสายทันนะครับโอกาสที่ได้ตัวก็มีสูงนะครับนี่ ว้าวไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับผม สายสวยครับนะ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับนะครับ ที่สำคัญนี้เลยครับหัวเชื้อลุงเจียวนะครับ มาเจอกันคลิปหน้าครับนะสวัสดีครับ